สวัสดีครับวิชา Basic of Game Programming นะในแบบฝึกหัดที่ 5 ตอนที่ 3 นะครับ ในตอนนี้เราก็จะ มีการเขียนโปรแกรม หลังจากตอนที่แล้วเราสร้างตัวละครนะครับเป็นไดโนเสาร์แล้วนะครับ เราก็ให้มันมีท่าทางในการเดินนะครับการกระโดดการเดินการยืนนะครับเรียบร้อยนะ เราก็จะ เอาตัวละครตัวนี้มานะใส่ใน Phaser นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะโหลดเอา template นะครับมาใช้งานก่อน ผมได้เตรียม template ไว้แล้วอยู่ใน เว็บนะครับ จะเป็น template ชื่อว่า Basic Dragon ตัวนี้นะครับ จะให้นักศึกษาใช้ template ตัวนี้เป็นตัวหลักเพราะว่าใน template นี้จะมีการโหลด plugin นะครับของ DragonBones ไว้แล้วนะครับ คือจะมีไฟล์ plugin ของ DragonBones อยู่ในนี้นะครับ เพื่อจะทำให้สามารถรันตัวไฟล์ของ DragonBones ได้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ เอามาสร้างเป็นโปรเจกต์นะครับ มาสร้างโปรเจกต์ ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ถ้าเคยดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้ดาวน์โหลดใหม่นะครับ เพราะว่าอาจจะมีการอัปเดตนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาข้างในนี้เป็น template นะครับ template Basic Dragon นะครับ ก็เอามาไว้ในผมจะเอาไว้ใน นี้นะครับ ในตัว lab 5นะครับ ก็ได้เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์นะครับทีนี้เราก็จะเปิดด้วยโค้ด อันนี้จะมีไฟล์นะแล้วก็มีใน source code จะมี library ของ DragonBones อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น library ของ DragonBones อยู่ แล้วก็จะมีการโหลดเรียก library ตัวนี้มาใช้งานนะ ตรงนี้นะครับ แล้วในส่วนของ main ก็จะมีการเขียน คำสั่งนะครับ เพื่อจะโหลด plugin ของ DragonBones มาใช้นะครับ คำสั่งนี้นะครับเป็นการโหลด plugin ของ DragonBones มานะครับ ตัวเพิ่มเข้ามา โอเคนะเป็น config นะครับ ต่อไปเดี๋ยวดูฉากใน scene ตัวนี้นะครับ ตอนนี้จะมี scene อยู่3 scene นะครับ แต่ว่า scene หลักคืออยู่ในเกมตัวนี้นะครับ ลอง run ดูก่อน โอเคนะครับ ก็ตอนนี้จะมีตัว มังกรนะครับ
สวัสดีครับ
เดินออกมานะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ทีนี้ ต่อไปเราจะเอาตัวละครของเรามาใส่แทนมังกรเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ มาใส่แทน มังกร ก็ กดไปที่ export ก่อนนะครับ export แล้วก็เราระบุไฟล์ระบุ path ที่จะให้มันเซฟนะครับ ระบุ path ตรงนี้นะครับ กี่ว่าจะ ระบุ path ที่จะให้ เซฟไฟล์ไว้ ผมจะเอาไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ asset แล้วก็เอาไว้ใน Dragon Bone นะครับ แล้ว export เรามาดูในโฟลเดอร์ที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ ตัว ไฟล์ไดโนเสาร์ตะกี้ก็คือจะเกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็น 3 ไฟล์นี้นะครับ เราจะเอาไว้ในโฟลเดอร์ Dragon Bone ตรงนี้นะครับ ตัวละคร 1 ตัวก็จะมีไฟล์ 3 ไฟล์นะ ทีนี้ก็เขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือโหลดตัวมังกรนะครับ เราก็จะแก้ไขตัวนี้ คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ เราเปลี่ยนเป็น ไดโน นี่ก็เปลี่ยนเป็นไดโนนะครับ ก็เซฟ ตรงนี้นะครับ ส่วนไดโนเสาร์ตัวมังกรเดิมผมจะลบผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อน ไม่ลบทิ้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เราต้องลบทิ้ง ถึงตรงนี้นะครับ คอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อน คำสั่งแรกที่เราจะใช้ก็คือคำสั่งที่โหลด ข้อมูลขึ้นมาก็คือคำสั่งนี้นะครับ จริงๆ copy มาทั้งหมดเลยก็ได้ copy มาหมดเลยก็ได้ แล้วก็ค่อยๆลบออกทีละคำสั่ง อันนี้ก็จะมีตัวอันแรกคือโหลดนะครับอันนี้ใช้เป็น dino คือตัวนี้ตัวแปรตัวนี้คืออะไรบ้างพารามิเตอร์ตัวนี้ พารามิเตอร์ตัวนี้ก็คือชื่อของอันนี้นะครับ ชื่อของตัวนี้นะครับ ส่วนพารามิเตอร์อีกตัวแรกเนี่ย dino ตัวแรกเนี่ยจะเป็นชื่อของ ตัว armature ตัวนี้ที่เราสร้างไว้ จะเป็นชื่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันชื่อว่าอะไรก็ให้ตั้งชื่อตามนั้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็น dino 1ก็ต้องตั้งเป็น dino 1ตามนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ error นะครับ อันนี้โอเคนะครับ อันนี้เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อตัวแปรได้เป็น dino ก็ คำสั่งแต่ละคำสั่งมีอะไรบ้างนะก็จะมี คำสั่งนี้คือสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาก่อนนะสร้าง animator ขึ้นมาก่อนนะจากนั้นก็สั่งให้มันเล่นนะครับ อันนี้ระบุตำแหน่งของมันนะครับ ลองเซฟแล้วก็ลอง ดูผลลัพธ์นะครับก็จะเห็นไดโนเสาร์ตัวนี้ Width ตัวนี้คืออยู่ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าให้อยู่ตรงกลางจอก็เป็น 02 นี่ไดโนเสาร์ก็เดินนะครับต่อไปเราลองให้มันทำท่าอะไรบางอย่างนะครับ เราก็จะให้มันไปยืนอยู่ตรงฝั่งนู้นก่อนนะครับ เราก็จะให้มันเดินมาตรงกลาง เดินมาตรงกลางก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ใช้ tween นะครับ Copy มาเลยก็ได้ เปลี่ยน target เป็น Dino นะครับ เวลาในการเดิน 1 เอาเป็น 2 วิเลย 2 วิ ให้เดิน 2 วินะครับ เดินมาจากฝั่ง width นะครับ นี่ผมเปลี่ยนนี่เป็น width นะครับ มาที่กลางจอนะครับ ใช้เวลา 2 วิ มันจะเดินมาปึ๊บปึ๊บนะครับ นี่ ถ้าให้มันเดินช้าลงก็เปลี่ยนให้เป็น 4 วิ มันก็จะเดินช้าลงนะครับ ต่อไปให้มันทำท่าอื่นบ้างนะครับพอเดินมาเสร็จปุ๊บผมจะให้มัน ยืนก่อนนะครับ เราก็จะใช้การที่จะหน่วงเวลาการเรียกคำสั่งเนี่ยเราจะใช้คำสั่ง time นะครับ ก็เป็น this.time delay call นะครับคำสั่งนี้นะครับ delay call ก็คือจะเป็นการเรียกคำสั่งเนี้ยในอนาคตนะครับ โดยเราจะระบุเวลาในการเรียกไว้ สมมติตั้งไว้ 4,000 หมายความว่าอันนี้ผมจะให้มันเดินมาก่อน 4 วิเดินมาถึงตรงนี้ก่อน แล้วพอหลังจากเดินแล้ว 4 วินี่คือตั้งเวลาไว้ก่อนล่วงหน้าไว้อีก 4 วิอีก 4 วินาทีนะครับ ให้มันเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ให้มันเรียกใช้คำสั่งที่อยู่ใน คำสั่งนี้นะครับ ก็คือผมจะเปลี่ยน walk ตรงนี้นะครับ ให้เป็น stand แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสั่ง play ไปเลยเนี่ย มันอาจจะภาพมันจะกระตุกได้นะครับ เราจะสั่ง fade in แทนนะครับ fade in แทน play นะครับ fade in คือมันจะเปลี่ยนท่านะค่อยๆเปลี่ยนท่านะครับ จะมีเวลาในการเปลี่ยนอยู่ ผมจะให้เวลาอยู่1นะครับ 1 วินาทีนะครับ อันนี้ภาษาเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอเค เพราะว่า DragonBones เนี่ยเป็นของจีนนะครับ เดินมาแล้ว นะ มันก็หยุดนิดนึงนะครับ แล้วก็ยืนนะ ประมาณนี้ เมื่อกี้มันหยุดนานไป 1 วิ ผมจะให้มันหยุดไม่นานมาก มันจะเป็น 0.5 นะ อันนี้มันจะยืนนิ่งแล้ว ต่อไป ให้ยืนอีกสัก 4 วิก็ต้องบวกเข้าไปนะเป็น 8 นะ ก็คือบวกไปอีก 4,000 นะครับ ก็เป็น 8,000 นั่นแหละ เราจะให้มันกระโดดนะครับ ให้มันกระโดด แบบนี้นะครับให้มันกระโดดเสร็จปุ๊บ นะครับกระโดดเสร็จปุ๊บเราก็ให้มันมายืนเหมือนเดิม ตั้งไว้กระโดดใช้เวลา2วิก็ได้ นะครับ ก็บวกไปอีก2วิก็จะเป็น1ก็จะเป็น 10,000 นะครับ เราก็ตั้งเวลาไว้เป็น เวลาไว้แบบนี้นะครับ เราก็บอกว่าให้มันยืนเหมือนเดิม ก็จบนะครับ แบบนี้ลองดูนะครับ เดินมานะครับ พอเดินมาถึงปุ๊บมันก็จะยืนก่อน สักหน่อยก็กระโดดนะครับ แล้วก็ยืนนิ่งๆเหมือนเดิม ครับตัวอย่างในแบบฝึกหัดนี้นะก็ให้เราลองทำนะครับ ตัวละครเข้าไปนะ แล้วก็อัดเสียง เข้าไปด้วยนะครับตรงนี้จะให้มันสวัสดีครับตรงนี้ก็ได้นะครับโดย ถ้าเราจะให้มันพูดนะเราก็เพิ่มเสียงเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับคำสั่งเนี้ยระหว่างที่ ตรงนี้เราก็ให้มันพูดไปด้วยนะครับ พูดก็เวลาพูดก็คือใส่เสียงอันนี้ผมอัดเสียงไว้แล้วเป็น เสียงสวัสดีครับไว้นะครับ มันจะมีเสียงสวัสดีครับอยู่ตรงนี้ เราก็ลองโหลดเสียงไปด้วยให้มันเพลย์สวัสดีครับ นะ ระหว่างที่ พอยืนสุดท้ายนะครับ พอมันยืนเสร็จปุ๊บก็ให้สวัสดีครับนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นสวัสดีครับ อันนี้ยืนสักหน่อยหนึ่งนะครับยังไม่ต้องสวัสดีทันทีก็อาจจะทิ้งเวลาไว้สัก เป็น5วินะครับ แล้วก็ให้ play นะ sound สวัสดี สวัสดีนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะมีการสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
ครับก็ สำหรับตอนนี้นะครับในแบบนี้ก็แค่นี้นะครับ